รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อข้าวเต็มรวง ถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ชาวนาจะเก็บเกี่ยวข้าวมาเก็บไว้ในยุ้งฉาง เมื่อต้องการขายจะนำมานวดและส่งให้กับโรงสี เพื่อเข้าสู่ขบวนการแปรรูปข้าวเปลือก ให้เป็นข้าวสารที่พร้อมหุงรับประทาน การสีข้าวมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการฟูมฟักระหว่างการเพาะปลูก เพราะข้าวสารที่ผ่านการขัดสีจะจำหน่ายได้ราคาดีหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับคุณภาพของข้าวเปลือกที่นำมาสี และคุณภาพการสีข้าวว่า ได้ข้าวสารที่สมบูรณ์เต็มเมล็ด และมีสีขาวสม่ำเสมอตามมาตรฐานหรือไม่ ขั้นตอนการสีข้าว เริ่มจากนำข้าวเปลือกมาทำความสะอาด ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนการกระเทาะข้าวเปลือก เพื่อแยกข้าวกล้องและแกลบออกจากกัน ข้าวกล้องที่ได้จะถูกนำไปขัดขาวและขัดมัน ให้ได้ข้าวสารที่มีความขาวและมันวาว จากนั้นข้าวสารจะถูกส่งต่อไปคัดขนาด เพื่อคัดแยกข้าวเต็มเมล็ดและข้าวหักออกจากกัน และผ่านกระบวนการยิงสีหรือดีดสี เพื่อคัดแยกเมล็ดข้าวที่ปลอมปน หรือข้าวที่มีสีผิดปกติ ซึ่งสุดท้ายจะได้เมล็ดข้าวสารพร้อมบรรจุถุงจำหน่าย จะเห็นว่าการสีข้าวให้ได้คุณภาพดีนั้น ต้องอาศัยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพเข้ามาช่วยแทบทั้งสิ้น แต่กระบวนการสีข้าวของไทยส่วนใหญ่ยังมีประสิทธิภาพต่ำ และโรงสีข้าวส่วนมากยังต้องพึ่งพาเทคโนโลยีและเครื่องจักรที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ปัญหาที่พบในเรื่องของการสีข้าวคือการแตกหักของข้าวจากกระบวนการสีข้าวเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งกระบวนการแตกหักนี่มาจากสองส่วนหลักๆ ก็คือส่วนของวัตถุดิบกับส่วนของกระบวนการแปรรูป เช่น กระบวนการในการเก็บรักษานะครับ วิธีการอบนะครับ รูปแบบเตาอบที่ถูกต้อง กระบวนการทางด้านของข้าวขาวเองนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับจำนวนของเครื่องจักรเหมือนกัน ชนิดของเครื่องจักร ในส่วนของผลิตภัณฑ์สำเร็จเองนะครับ ก็จะมีเกี่ยวข้องกับกระบวนการในเรื่องของการปรับแต่งข้าว เพื่อให้ได้ตามมาตรฐานที่ลูกค้าต้องการ
โครงการการสนับสนุนและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของผู้ประกอบการโรงสีข้าว เป็นหนึ่งในโครงการที่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เพื่อช่วยพัฒนาและปรับปรุงประสิทธิภาพการสีข้าวของโรงสีข้าวในประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้น
ทีมนักวิจัยนะครับได้เข้าไปช่วยเหลือในอุตสาหกรรมแปรรูปข้าวแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือการแก้ไขปัญหาในโรงสีเลย เพื่อที่จะลดการแตกหัก ส่วนเฟสที่สองนะครับเข้าไปช่วยเหลือในการออกแบบและติดตั้งเครื่องจักร นะไม่ว่าจะเป็นติดตั้งเครื่องจักรใหม่ หรือว่าสร้างโรงสีใหม่เลย ส่วนโครงการที่สามที่นักวิจัยเข้าไปช่วยก็คือเครื่องจักรต่างๆ ที่ติดตั้งอยู่ในโรงสีปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาทำงานไม่เหมาะสมกับข้าวในบ้านเรา เพราะเป็นเครื่องจักรที่นำเข้าจากต่างประเทศหรือไม่ก็ก๊อปปี้มา ดังนั้นนักวิจัยจึงจะไปช่วยเหลือในการปรับปรุงเครื่องจักรในการสีข้าวเหล่านี้นะครับ ให้สามารถสีข้าวได้เหมาะสมกับข้าวในบ้านเรา
โรงสี เค ซี รุ่งเรืองการเกษตรจำกัด เป็นหนึ่งในโรงสีที่เข้าร่วมโครงการกับโครงการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทย หรือ ไอ แท็บ สวทช เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการสีข้าวให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
ก็ปัญหาที่พบในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนที่ ไอ แท็บ จะเข้ามาเนี่ยก็คือประสิทธิภาพของการทำงานเครื่องจักรที่ให้ได้ตามเป้า ส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยลดต่ำลง หลังจากที่ทาง ไอ แท็บ เข้ามาเนี่ยก็มีทาง มีผู้เชี่ยวชาญมีที่ปรึกษาเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหากับทางบริษัท ก็ทำให้ทางบริษัทเนี่ยสามารถผลิตสินค้าเนี่ย ได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าในต่างประเทศและในประเทศได้ตรงเวลา
ไม่เพียงการเพิ่มประสิทธิภาพการสีข้าวในโรงสีข้าวแล้ว การช่วยให้เกษตรกรสามารถสีข้าวสำหรับรับประทานได้เองภายในครอบครัวหรือในชุมชน เพื่อลดต้นทุนการผลิตก็เป็นสิ่งสำคัญ ทีมนักวิจัยจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ เอ็ม เทค ร่วมกับสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ออกแบบและพัฒนาเครื่องสีข้าวขนาดเล็กสำหรับชุมชน ในราคาที่เกษตรกรสามารถเป็นเจ้าของได้ เครื่องสีข้าวที่พัฒนาขึ้นใช้การกระเทาะเปลือกข้าวเป็นแบบลูกยางคู่ที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้เกิดเมล็ดข้าวหักน้อยกว่าเครื่องสีข้าวที่มีจำหน่ายทั่วไป โดยสามารถสีข้าวเปลือกเป็นข้าวกล้องได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือได้ข้าวเต็มเมล็ดได้ ห้าสิบสองถึงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากข้าวเปลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้งานสะดวก บำรุงรักษาง่าย สามารถลดค่าใช้จ่ายในการจ้างสีข้าวจากโรงสีได้หลายแสนบาทต่อปี การเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับอุตสาหกรรมโรงสีข้าวในประเทศไทย และการวิจัยพัฒนาเครื่องจักรกลเกษตรใหม่ๆ ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมเหล่านี้ นอกจากจะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองที่สำคัญ ในการช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมข้าวไทยในตลาดโลกแล้ว การสีข้าวให้ได้ข้าวสารเต็มเมล็ด มีสีข้าวสม่ำเสมอ ได้มาตรฐาน ยังช่วยให้ผู้ประกอบการขายข้าวได้ราคาดี และสามารถรับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกรได้ในราคาสูงขึ้นอีกด้วย